สวัสดีเจ้านะป้อม
ครับกราบสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube อ่ากองชนคนหลังคันนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มี เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี ตัวน้อยกำหู้นะครับเปิ่นถามมาว่าอ่า สอนวิธีการแต่งหน้ากวางหน่อย แต่วันนี้ผม อาจจะมาบอก เอฟ ซี ตีฮัดเลี้ยงกวางฮัดเล่นกวางก็ผมจะบอกตั้งแต่การเอากวาง กินอ้อย ตั้งแต่เอากวางขึ้นอ้อยจนถึงการแต่งหน้ากวาง นะครับ ก็เป็นวิธีการจนสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยว ตัวแม่ใส่ก่อน โอ้ตัวแม่นี่ตาย ตัวแม่
นะป้อม ถ้าสมมุติว่า เฮาขึ้นกอนเนี่ย มือกอนสำคัญก่อเวลาไปจน
มือกรสำคัญมากครับการจนกวาง
กะ
ถ้ามือกรเก่งเนี่ยจะ ช่วยได้หลายเปอร์เซ็นต์ครับ ในความคิดผมมือกรเก่งนี่ก็ น่าช่วยจะช่วยได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มือกรเก่งสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มือกรเก่งเนี่ย ช่วยได้มากเลยมือกรเก่งเนี่ย เนี่ยครับ ขั้นตอนแรก หลังจากกวางขึ้นแมท ผมส่งให้ เอฟ ซี หรือว่ากวางผมขึ้นแมทมาได้วันสองวัน ผมก็จะมาแข่งอ้อย นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาได้อยู่ประมาณ สี่ห้าวันนะครับ ก็เริ่มแข็งแล้วครับ
คืออันนี้คือเฮาส่งไปแล้ว เอฟ ซี ก็ต้องมาขึ้นอ้อยอีกเลยแม่นก่อ
ขึ้นอ้อยเอครับ เอาตากลมไว้ครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนอ้อยประมาณสอง สองสามครั้งนะครับ ขึ้นได้สิบวันก็ จี้พอถ้ามันสู้มือดีก็ นำมาทดสอบจนได้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เริ่มสู้มือดีละ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ทำคลิปเนาะ ตัวนี้ก็ขึ้น ขึ้นได้สี่ห้าวันครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ลองทำคลิปพอ
อ้อยนี่เฮาปอกเรื่อยๆกะ จน
อ่า
ฟานมันเนี่ย
ขั้นตอนแรกก็ ขั้นตอนแรก สำหรับอันนี้ผมเรียกอ้อยแดงนะ ถ้าทางบ้านเรียกอ้อยดำก็เรียกให้มันจนส้มนะครับ ให้อ้อยมันออกหาออกส้มไปเลย
แล้วเฮาก็ฝานฝานเอาสีส้มออกก็ก็ว่าเอาทิ้งไปตึงลำเลย
ทิ้งมันละ เลี้ยงจนอ้อยส้ม อ้อยออกหาอ้อยนี่เลย ประมาณห้าวันอ่ะ มันจะส้มอ่ะ สี่ห้าวันครับก็
แล้วก็เปลี่ยนอัน
แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่
อ๋อบ่ต้องไปปอกเรื่อยๆกะ
มาต้องปอครับ ปล่อยมันกิน ปล่อยมันบุญกินส้มนะครับ นะครับ สี่ห้าวันก็เริ่มสู้ดีแล้วครับ สู้มือแล้ว นะครับ ก่อนที่จะลงก้อนนะครับ เวลาจน ก็ผมก็จะฟัน ไม่ฟันกระตุ้นครับ กระตุ้นมันติอ้อยก่อนนะครับ นะครับ
กวางมีหูก่อ
กวางแบบนี้หูครับ กวางจะ รับการสั่นสะเทือนต่ออันครับ เพื่อการกระตุ้น นะครับจะฟันมันบนอ้อยกันครับแต่งบนบนอ้อยก่อนก่อนลงกรเนาะ นะครับบ่ต้องกลัวมันเจ็บครับมันต้องกลัวมันเจ็บครับพันเลยครับ นะครับกระตุ้นมันแต่แต่กระตุ้นบนอ้อยก่อน มันก็จะคึกเนาะ นะครับ หลังจากแต่งบนอ้อยเสร็จผมก็จะเอาลงกรเอาหูดังไก่เหม่ลุ่มมากที่สุดครับนี่เวลามันได้กินก็จะเนี่ยทำท่า นะครับ เดาดึกๆครับนี่ นี่เวลาเอาลงกรเสร็จแล้ว ผมก็จะดึง ดึงมันมาใส่ตัวแม่แล้วก็กด กดหัวมันลงเล็กน้อยครับ
กดหัวให้มันดม
นี่ครับ มันก็จะมีอาการ เด้งครับ เด้งตัวมัน เวลามันได้กินตัวแม่นะครับ สักกำ ปล่อยมันดมตัวแม่จน กระชุ่มกระชวยแล้ว นะครับจะเป็นตัวกระตุ้นครับผมก็จะปั่นออกตาข้าง แล้วก็ดึงดึงไปตั้งหลัง กลับมาปั่นอีกฝั่งหนึ่งครับนี่
หมุน
นะครับหมุน นะครับผมก็จะมีการกรีดหน้าเล็กน้อยนะครับนี่ครับ เอาใส่แมงแม่มกามครับ เวลาปั่นกวางบาแลนนะครับเวลากวางบาแลนก็จะเอามือประคองเข่าบนแล้วก็แตะด้านข้างครับนี่เพื่อให้มันหมุนเร็วๆนะครับ นี่
อืม
นะครับจิไอ้ฟังครับเนี่ยถึงสองฟังเลยนะครับ นี่เอามือปาดช่วยมันให้มันหมุนเร็วขึ้น นี่ จากนั้นก็ มีการ หน้าเล็กน้อยเวลากวางโจนกันมันก็จะงัดหน้ากันขึ้นเขาก็ฝึกฝึกให้มันเต็กหน้าลงนะครับ
อ๋อแล้วป้อมงัดให้มันขึ้นแล้วมันก็จะ
ครับ
พยายามเต็กหน้าของมันเนาะอ๋อ
พยายามเต็กลง เดี๋ยวผู้ต่อสู้ถ้าได้โจนผู้ต่อสู้มันจะโดนงัดครับมันจะระวังตัวไว้ระวังการเต็กไว้
อืม
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเอาจนแล่นนะครับ นะ
อันนี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ
บางตัวก็ติดเร็วกว่านี้ครับพอผู้ต่อสู้เป็นตีนเลี้ยวก็ถ้าผู้ต่อสู้เป็นตีนเลี้ยวกว่าก็ฝั่งปล่อยกวางแต่ครับ จิให้เป็นให้ตีนเลี้ยวปอปอก็ผู้ต่อสู้กันครับ
กะ
นี่ครับ นะครับ ง่ายให้มันตีนเลี้ยวปอปอก็ผู้ต่อสู้ ครับ
กี่วันจะเอาแม่มันหื่น
อ่าตามหลักกวาง กวางมันจะมีอาการของมันหนึ่งถ้ามันจน กวางตามหลักผมจะบะฮืนเตี่ย
กวางไม้นี่จะบ่หื่นเตี่ย
บะฮืนเตี่ยครับลองเอาจามลองเอาจนพอก่อน อ่าถ้ามันจนดีแล้วกะถ้ามันจนดีให้มันจนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะปลดระวางอายุ ประมาณผมจะปลดประมาณเดือนแก่ถึงสองเดือนนะครับเดือนแก่ๆผมก็เริ่มปลดละพอพอการเดินของมันตัว พอการเดินของมันตัว นะครับ หรือว่า อีกกรณีหนึ่งที่จะเอาหืนคือว่า มันจนดีๆอยู่อะอยู่ดีๆมันก็จนมาใครดี อาการมัน ลักษณะการจนบ่เหมือนเดิม ก็จะลองเอาหืนครับ
อ๋อ
ถ้ามันก็ออกมาก็เอาหืนก่อนก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ นะครับ นะครับ เริ่มแล่นละนะครับ ผมก็จะปั่นข้างๆเนี่ยครับ อยากให้ไปตั้งหน้ากับปั่นเขาหน้า
อ๋อ ถ้าใครปันตอนหน้าเขาน่ะมันจะจี้ก้นกะ
บอครับจี้ก้น เนี่ยครับ ไปตั้งหน้า
ตอนหน้าเขาน่ะ
ตัวนี้เดินมาขายดีไม่อยู่ครับลงกรเตียนแหลกครับ
ใครขึ้นไปด้านซ้ายกับปันซ้าย
นี่ ไส้กับปันไส้
ใครปันขวากับปันขวา
นะครับ เวลามันเดินดีแล้วนะ เวลาปล่อยกวาง เวลาปล่อยกวางเอาตรงๆแล้วครับ เอาหน้าจมหน้าเลย นะครับ พยายาม อย่าฝั่งปล่อยกวางนะครับอยากหืนมากครับดมลุมตะกี้
กะกระดึกกระดึกนี่คือแค่หืนขนาดแล้วเขาจะหืนก่อบ่หืนเตี่ย
ครับ ยังครับต้องทดสอบสายกันครับ
ถ้าหืนมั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 นจะเท่ากะ
ออกได้ไม่อยู่นี่
เขาจะเอาขึ้นไล่อ่ะสามสอง สันสวยดี
นี่ครับงามตึงกูครับ
งาม
แน่ๆสะดุ้งอยู่เลยครับ <laughs> นี่ครับกวางไม้ครับสะดุ้งตัวกรอยู่ครับ ต้องรอครบสิบสิบวันหรือว่าอากาศมันจะพร้อมกว่านี้นะครับอันนี้ยังบ่พร้อมเนี่ย
อ๋อ เขาเอฟซีถามว่าถ้ากวางสะดุ้งเขาใหญ่อย่างใดวะ
เอาเอาห้อยอ้อยไว้ก่อนครับห้อยอ้อยไว้ก่อน
มันเป็นปกติของมันอยู่แล้วมันก่อน
ครับห้อยอ้อยหรือว่าเอาผสมพันธุ์เลยก็ได้ ตัวนี้เอานี่ก่อนเก็บก่อนทีท่าจะ ไม่อยู่
ไม่
ง่าย
นี่ของสามสอง
นี่ข้อสามสอง
งาม
จะขึ้นประมูลเร็วๆนี่ครับประมาณน่าจะวันพุธครับต้องรอจมูกมันก่อน เอาขึ้นไล่ประมาณซาวตัวนั่นหมด พอไล่ครับ ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้นหลายวันละ สู้ดีขนาด
ตอนแรกถ้าเราเอามันบินเนี่ยให้มันบินจะสุดแหงมันเลยเนาะ
ครับเอา
กี่นาทีก็จ้างมันเตอะเนาะ
ครับเอาจนหมดแหงครับ
ค่ะแม่
นี่แหมตัวครับเนี่ยตัวนี้
ที่ขอกสามสอง
สังเกตครับกวาง
ครับ
กวางก้อนขึ้นก้อนใหม่มันจะเดินมาขับปิดนะครับเขาเนี่ยเดินบางอย่างไม่เงี้ยครับ เดินบางอย่างไม่เงี้ยครับต้องเอามันลงกรฝึกกรด้วยครับมันจะได้เดินเป็นตัวนี้เร็วครับ เดี๋ยว
สเต็ปเทปลูกมัน
เอาไปแข่งวิ่งเนาะ
ปะนั่นมาเอาไปเนี่ยเออ
แต่ถึงถ้าเลี้ยวอีเนี่ยแต่
เออเร็วเร็วเร็วเออ
แม่
มันอย่างก็
ต้องได้แข่งวิ่ง
ข้อสามสองลูกสเต็ปเทปแม่นะกะตีขาเร็วๆตีเขาปั่นกันเล่นในออมปะนั่น
โอ้ดีได้ที่หนึ่งอันนี้
เออวันนั้นบ่ฮู้ กับนี่จำคอกไว้
ครับลง
คอกสามสองมันไปวิ่งเลย เก็บแม่ไว้อยู่อย่า เร็วขนาดนั้นเนาะ เออ อืมเร็วเนาะอย่างเร็วขนาดนั้น
แข่งวิ่งอ่ะงานเชียงแสนอ่ะ ที่สาวเก้า
เออ เออแต่เนี่ยนะเออแต่วันที่เก้าก็มีเหรอ
แม่จ๋า
เออเลี้ยงไว้แข่งเนี่ย
สะดุดอีลุ่มเล็กน้อยครับอันตรายมากครับตัวแม่นะ
ตั้งใจ แบบ
ถ้าเอาเฮือนเหี่ยมันก็เป็นนะกะ
เนี่ยไปชอบ เล่นเ
ดอก
ทำอาหารไง
เอาไปวิ่งเอาไปเดินเห็นไหม
ไม่ ตอน
วิ่งกวางอ่ะมันวิ่งเร็วแต่ไหนของเรามันอย่างเนอะ
โอ้ ตัวนี้ติดเร็ว
ติ่นเร็วอ่ะ
มาน้องมา
ติดเร็วมาก
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
เช็คประวัติกรรมสามสองน่าจะลูกสเต็ปเทปแล้ว ทรงที่นี่แล้วนี่
แบบอ้อมรัก
เออฮัทมันมันมันแต่ดึงได้เออ
อ๋อ
เออเดี๋ยวแฮบเบอร์
เดี๋ยวเอาลูกออกมา เดี๋ยวแห่หมดอ่ะนะ
อยู่บ้านนี่โหลดเก่งแต่ไปแต่มันเก่งอ่ะ
ไม่อย่างมันตื่นสนามกะ
ตื่นสนาม
ห้ามเอานี่อิ่มเจกะ
มามา มามา
ห้ามเอาเปิดแอร์ไปอิ่มเจกะหล่นตัวเขาก็บ่ต้องเปิดแอร์กะเปิดหน้าต่างรถออกไปเอากะ
เดี๋ยว
ตีนมันจะเย็นอ่ะ
เอามาเอ๊ะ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 
อันนั้นฝนตก
เออวันนั้นฝนตก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เจ
เราแม่ที่ได้
เอา ออกมา
ฟ้าสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้น่าขนาดนะป้อม ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
ไปเร็วๆ
ฝึกวิ่งกวางกัน เนาะ
เฮ้ยข้าทันพร้อม
วิ่งกวาง
เอาอันนั้น